สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้าน JSPRO นะคะ อยู่กับถ่ายอีกแล้ว และถ่ายก็อยู่กับรุ่นนี้เลยค่ะ New Toyota fortuner นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโฉมที่มีระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาแล้วนะคะ จากโรงงาน แต่ว่าวันนี้ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนกับเรานะคะ เพราะว่าเริ่มมีอาการเสียงดังค่ะ ฝาท้ายนะคะ เปิดสะดุดนะคะ บางทีก็ขึ้นไม่สุดนะคะ สามารถเข้ามาเปลี่ยนได้เลยที่ร้าน JSPRO เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวไปลองใช้งานกันตามมาเลย นี่นะคะ เราเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูนะคะ ว่าสามารถใช้งานได้เหมือนเดิมเลยไหม นี่ เสียงเงียบนะคะ เสียงดังหายไปแล้วนะคะ เรียบร้อยเปิด smooth เหมือนเดิมเลยอ่ะเดี๋ยวลองปิดให้ดูด้วย นี่ นิ่มๆเงียบๆเหมือนเดิมแบบนี้เลยค่ะ และลูกค้านะคะยังเพิ่มเป็นในส่วนของระบบตัว Kick Sensor อีกด้วยนะคะ ตัวนี้จะไม่ได้มีแถมมาจากโรงงานนะคะ สามารถติดตั้งเพิ่มได้เลยที่ JSPRO ของเรานะคะ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันค่ะ นี่เซ็นเซอร์แม่นยำมากๆเลยนะคะ สามารถสั่งได้ทั้งเตะเปิดแล้วก็เตะปิดได้เลยค่ะ หากท่านใดนะคะที่กำลังมีปัญหาเรื่องโช้คหรือว่าอยากเพิ่มเป็นในส่วนของระบบของ Kick Sensor นะคะ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่ร้าน JSPRO ค่ะ ยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ เดี๋ยวมาปิดโชว์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ